สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับ Tiger Hon นะฮะ เราวันนี้เราจะมาเล่นเกม เฟ ไม่เอาดีกว่า เอาเป็น Hide Seek อะ Hide Seek อะ มาเล่นกันเถอะ โอ้โหโห ของกระหลวงกันลบไปเถอะ นี่แหละฮะ มาเล่นกันเถอะ เร็วๆกันเถอะ เร็วๆ motherfucker เข้าไปเลย เราจะมาเล่นด่านกับคนโลฮัลโหลกันนะฮะ เฮโล โอ้เซิร์ฟเวอร์ที่ 51ทำไมคนน้อยจัง เพราะตอนกลางคืนตอนเที่ยงคืนซีซีฮะคุณก็เห็นนะ วันนี้คุณอยู่กับ ผมอาจจะห่างหายไปนาน เนื่องจากห่างหายไปนานเราจึงมาเล่น Hide and Seek นะฮะ แล้วพอเราเล่นเสร็จเราก็จะแบบว่านอน Which is a sleep เราก็ต้องดูการ์ตูนต่อแล้วก็นอน sleep นะฮะ ทิชชู่เปียก ฮัลโหล โอ้โหโน้ตบุ๊กไม่เนียนสัสๆ ต่อยมั่วเลยฮะ เมียกูหอม เมียกูหอน ต่อยกับพี่อะไร ยายกูเป็นคนหายเลย เราจะมาเล่นกันต่อ ให้เขาเล่นกันเสร็จก่อนงั้นเราจะไปลงเป็นหนูแล้วกัน หนูคนไร้ค่า ว่าไม่ทะลุได้ คนเขาชอบติดบังข้างบนเย้แพ้ กูไม่รู้เลย กูได้เท่าไหร่ ผมเป็น18ไม่ต้องห่วง ผมเก่งสุด ถ้าเรามีหัวใจเมื่อไหร่หัวใจดวงเดียวของเราคือเราเป็นโอ้ยหมู่บ้านยากสุดๆคนซ่อนคนซ่อนคนซ่อน เย้ทุกคน มึงเอารวมแบบ เหล่าตากผ้าเอาลงคุยได้เนี่ย ค่อยๆเดินไป เนียนๆใช่ไหมเนียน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  จะรู้ว่าทางไหนเนียน กางเกงในเลยโอ้โหยัดเข้ โอ้โหมายืนด้วยกันสิ ติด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  โจมีมือกากครับจุ๊บ เป็นไง กูโดนคนแรกแน่เลย เอ๊ะ นั่นแหละ กูไม่เอา โอ้ชิบะเลยคุย ชิบะเลยขนาดนี้ใครจะไปเอาได้ สวัสดีครับพี่น้องครับ ยู แอบโลกลืม โคตรเกินตีน ไหนดูสิใครชื่อแอบโลกเลือน ดู ไหนดูแอบโลกลืม ไม่เห็นมีอะไรเงี้ย อ๋อเชี่ยไว้เท่าไหร่วะ ไอ้เหี้ย26คุยเอ้ย กูจะไปสู้มึงได้ยังไง ขอโทษที่เงียบไปสักพักครับเรากำลังวิ่งหนี เมาลำไย What the fuck ซอยถังเว้ย What the fuck ใครมาไว้ไม่มีกูเดินสิครับ รู รู รูเอาไว้ไม้ซ่อนอะไรทำไมไม่เกิดกันตรงนี้วะ ไม่หันหลังวะ สั่งคังกลัวซีมาโอ้ เฮ้ยมาคือคนบ้าโอ้ยง่วง หลับไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมารอเขาเล่นเสร็จกันนะครับบายเจอกันอีกแล้วนะครับบายแล้วก็จะหมดเวลาแล้วชนะแล้วครับ ชนะชนะ I am win and zone นะครับ โอเค คนซ่อนเป็นอะไร ไอ้เหี้ยกะโหลก กะโหลกเหรอ กะโหลก โดนวะ นี่ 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 โชว์กาก เดี๋ยวกูโชว์กากให้ดูเอาเปล่า ชุบ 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 โน่ เนียนสัสๆ ออกมาเลย กูไม่กลัวหรอก ออกมาเลยทองตาเนี่ย เฮ้ย ต้องเอียงเอียงหน่อย เอียงเอียงเอียง เนียนเนียน ลุง ลุงเดิน ลุงให้ 14 แล้ว แอบลบลุง อย่านะ อย่า เออ นั่นแหละ ต่อยไป นั่นแหละ เดี๋ยวเดาตูดซะหน่อย เนียน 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 ขอจูบหน่อย จูบหน่อย อุ๊ย ไอ้เหี้ย ตกใจหมด ไอ้ควาย เจ็ดโคตรลูก ไอ้เหี้ย 31 พ่อมึงตาย บัลลังก์พ่ออยู่ในนี้ บัลลังก์พ่อมึงอยู่ในนี้ อุ้ย ไม่ลง โง่หรือควายวะเนี่ย สตูปิดชิบหาย โอ้ ปวดหัว เย้ อย่างเนียน อย่างเนียน อย่างเนียนดิ อย่างเนียน โอ้ย สัตว์ยังเหลือห้าคน โอ้โห โอ้โห หมายังงง โอ้โห กูอยากหันหลังให้คนนี้มากเลย แต่กูอยากรู้มากเลย เพื่อนกูใช่ไหม ไอสัตว์รออีกนานงั้น ปั๊บ และในที่สุดทีมหาก็ชนะ โอ้ย ทำไมวะ ไอ้เหี้ย ไม่เนียนเลย ถนนใหญ่หรูหรา รู้ กูขอค้นหาเถอะ โอ้ ไฟจราจร คนไม่ต้องตบไอ้เหี้ยขวางทางจังเลย ตบแม่งไอ้ดูคุยดิ โอ้โห อันนั้นทำไปทางโน้น อันนี้ต้องทำไปทางนี้เว้ย ขีดสี่ ขีด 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 เจ็บนอนเนียนเลย เอียงหน่อย เอียงหน่อย เอียง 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 อย่างนี้แหละ เออ เนี่ยไอ้สัตว์ เดินมาได้ก็ไม่กลัว ตายก็ไม่กลัว ไอ้เหี้ย มึงมาสู้ๆทำควยอะไรเนี่ย สองอันเลย โอ้โห เก่ง อย่าต่อยกูด้วย เอ้ย เหี้ย โอ้ย เอาละครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับ และพรุ่งนี้มันจะเป็น พรุ่งนี้ก็เจอกันใหม่ครับ ลาก่อน